ท้องฟ้าสดใส ใบไม้เปลี่ยนสี แต่ใจฉันไม่เคยจะเปลี่ยนไปจากใจเธอก็
สวัสดีครับผมเออร์วิน ATLAS ครับผม
สวัสดีครับผมผมเจษ ATLAS นะครับ
สวัสดีครับธนรัตน์ครับผม
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับผม
รู้จักครับผม
เพราะรู้จักอยู่แล้วครับ
เพราะว่าคุณแม่เคยเปิดให้ฟังตอนเด็กๆแล้ว
รู้จักเพราะพ่อแม่เลยครับ
เคยฟังเพลงนิทานหิ่งห้อยมาก่อนหน้านี้ด้วย
รับบทเป็นพันหนึ่งครับ
รับบทเป็นแสนเก้าครับ
เป็นชนะลมครับ
รับบทเป็นพ่อพระจันทร์ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆครับเพราะว่าพันหนึ่งเป็นตัวละครที่ต้องเชื่อมระหว่างสองเมืองนะครับก็คือเมืองตะกะแล้วก็เมืองเอกเขนกครับผม
ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบทที่น่าเล่นแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันท้าทายกับตัวผมมากๆครับ
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากแล้วก็ ตอนแรกนี่เขาบอกว่าเอ้ยเล่นเป็นตัวพ่อเฮ้ยเราเป็นตัวพ่อเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงอ๋อตัวพ่อในที่นี้หมายถึงว่าพ่อจริงๆนะครับผม
ตัวละครพันหนึ่งเป็นคนที่มีความกล้าหาญมุ่งมั่นมากๆนะครับแล้วก็มีเหตุและผลแน่วแน่ตรงไปตรงมาครับ
แสนเก้าเป็นคนเท่ๆคนหนึ่งครับผม อ่าล้อเล่นเออเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับ มีวินัยแล้วก็มีระเบียบมากๆครับผม
ชนะลมเป็นคนน่ารัก เป็นเจ้าบทกลเจ้ากวีครับผม ใช่ก็จะมีความติสต์ๆนิดนึงครับผม
บอกว่าเป็นคนที่ทัศนคติดีมากครับเป็นคนใจเย็นแล้วก็มองโลกในแง่บวกตลอดเวลานะครับ
เลือดกรุ๊ปเรามันแมทช์กัน เรามารักกันนะ
บอกรักแบบพันหนึ่งคงจะเป็นหนึ่งสี่สามครับมาจากคำว่า I love you คือ I ก็คือหนึ่ง love L O V E มีสี่ตัวแล้วก็ U Y O U ก็มีสามก็เป็นหนึ่งสี่สาม I love you ครับ
ถ้าใช้หัวใจฟัง คุณจะได้ยินคำตอบจากเสียงหัวใจผม
เรารักเธอนะ
รักนะครับ
รักนะครับฝากแฟนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆทั่วไปหรือว่าจะเป็น For I หรือว่าจะเป็น ALIS นะครับ
จะฝากนะครับละครร้องเพลงเฉลียงนะครับนิทานหิ่งห้อย The Musical นะครับ
มีเล่นทั้งหมดแค่สิบรอบเท่านั้นนะ
ขายบัตรวันที่หนึ่งเมษายนนี้แล้วก็ไปกดกันเยอะๆนะครับผมวันอีเวนต์ป๊อปนะครับฝากด้วยนะครับผม
ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิง ฝันแสนสวยงาม